วันนี้ ผมมาตกปลาสลวงอีกนะครับวันนี้มาลองล่าชะโด เป็นบัตเบด สายใหม่นะครับปลาชิโน่ โน่น ดูโน่นนู่น ไอ้มือใหม่สองตัวตกอยู่นะครับ <coughs> มีแม่มาด้วยนะประเด็น โอ้โห เราก็มาสอนเด็กตก กัน มี ไอเด มีน้าเดกับน้าลีโอ อ้าวฟูเหรอ ฟูไง อีกอะ ฟูจังเลย ไม่ดูเลย
ไปเอากระเป๋ามาเพื่อความเต็มพร้อมไงพี่
ขี้เกียจเดินไปเดินมา
ว่า มีตีนเตะไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอก
ตีนเตะ บัตเบดไม่ได้เรื่อง
วัดเรื่องไม่ได้เตะ ว่าต้องถึงมือพี่เต็งแล้ว
อืม
ไอ้ตรงนี้โคตรยากอ่ะ
แก พี่แกฟูไม่เป็น
เป็น ไอ้ตรงนี้โคตรยากอ่ะ มาลองมาลองถ้าไม่ได้ก็จบอ่ะพี่เต็งมามามาตรงนี้มาตรงนี้
แป๊บนึงเปลี่ยนเหยื่อก่อน เปลี่ยนเหยื่อก่อนดิ
ฮะ
อย่าเพิ่งรีบไปดิ
อะไร
ให้พี่เปลี่ยนเหยื่อก่อน
ต้องรีบเพราะมันเพราะพี่เดมันใช้กระดิ่งตี
วางวางไว้
วางนี่
ตีก็ดีมันไม่ติดพื้นหรอก
มีกระดูก มีเหยื่ออะไรบ้างเนี่ย
อย่าตีนตัวอีก
มีเหยื่ออะไรบ้างครับเนี่ย
เนี่ยรู้สิแม่ไอเดย์แม่งตกไม่เป็นไม่ตีฟูตีฟู
แล้วมันก็ตีคันผม
ถ้าสปินฟูอีกนี้กูฮาเลย
พี่คิดว่าจะจะรอดไหมคันผมจากมือมันอะ ต้องมีขาดบ้างแหละ
เฮ้อ ขำกากเลย
ถ่ายอะไรพี่
นั่นไง ใส่สลิง
โอ้ยทำมาเป็นถ่ายโอ้
เอาถือ
ถือแล้วไหนต่อ แกได้ไหม
มันยากตรงไหน
กบอะไรวะ แป๊บนึงดูก่อน ติ๊กตอก
กว่าจะแก้ฟู่เสร็จหัวร้อนไปห้าร้อยรอบแล้วมั้งเนี่ย
เรามาลงน้ำกันดีกว่า เราเผื่อว่างๆผมอาจจะเล่นน้ำ
มันลึกอยู่
ผมไม่ผมนั่งเล่นแค่ตรงนี้แหละถ้าเกิดเล่น
ไม่ใช่ทะเลนะที่แกมาน่ะ
อยู่เมตรสิ เฮ้ย โอ้ยว่าปลาตกใจหมดเลย เออ ทะเลมาตกปลาทะเลกันแล้วครับ
กลางบ่อเลย
ติดใช่ไหมเด
น่ะ เบรกเนี่ย
ครับพี่
ลูกปืนกำกับลอกมันจะเสียถ้าดึงตรงๆแบบเมื่อกี้
อ๋อรู้แล้ว รู้แล้วทำไมถึงมันปรับให้เอง เดมันดึงแบบตรงไง สปริง
ลูกปืนกำกับมันจะเสียเด เนี่ยแม่ นี่คือสาเหตุทำไมไอเดถึงซื้ออุปกรณ์ตกปลาไม่หยุดไม่หย่อน
แล้วทำไม มันทำแล้วก็มันก็พังพัง
ก็
ไอเดมันมีหลายรอบมากเลยนะ
น่ะเห็นไหม มึง
กูดึงอย่างนี้นะ
ไอ้ลงไปลึกอ่ะอ๋อเหยื่อติด
อะไร ฮะ
ฝั่งนู้นอ่ะผมลงแค่ริมตลิ่งอ่ะครึ่งตัวแล้วอ่ะ
ตรงนี้แค่ขาครึ่งขาเอง
ขึ้นมาเถอะเองยิ่งตัวเตี้ยอยู่ บูลลี่นี่วะ
พี่แต่ว่ามันจะดูยังไงเหยื่อใต้น้ำว่าปลา
มันจะกระตุก
แบบ
มันแบบมันจะลากไปเลย มันจะกระตุกแล้วมันก็จะกระชากไปประมาณนั้นอะถ้าเป็นกระดี่อะนะ
แล้ว แบบเอ้ยเออ
ความจริงตีได้ไกลกว่านี้นะ
ที่เราจับอ่อนๆไป พี่แล้วเราต้องโชกหน่อยไหม
นู่นนู่น
คือได้ยังเร็ว เออแกก่อน
แค่นี้แหละคลิป